วันนี้เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ ว่าสภาบาแลเนี่ยเขาคุยเรื่องอะไรกัน นะครับผมไปกับผมเลยครับ
มุสลิมเราว่าไปร่วม งานศพนะครับ เอ่อตามสถานที่ต่างๆนะฮะไม่ว่าวัดไหนเนี่ยไม่ทราบว่า เรา เราเราสามารถจะทำอะไรได้ไหมมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ในเรื่องการที่จะไปร่วม งานศพหรือว่างานพิธีทางศาสนานะของศาสนาอื่นๆ นะเราเนี่ยอยู่ในประเทศไทย <coughs> ประเทศไทยเราเนี่ยมันมีความหลากหลาย มันมีหลายๆศาสนามีต่างวัฒนธรรมกัน แต่ที่ส่วนมากเนี่ยเราจะ มักจะได้รับเชิญไปงานศพใช่ไหมของทางพุทธศาสนิกชนก็เป็นส่วนมาก ซึ่งในลักษณะของพิธีของงานศพเนี่ย จะถามว่ามุสลิมเนี่ยเราทำอะไรได้บ้าง ในฐานะที่ว่าเราเป็นคนที่ว่าอยู่ร่วมสังคมเดียวกันใช่ไหมเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันญาติสนิทมิตรสหายกันการที่เราจะแสดงน้ำใจเนี่ยต่อพี่น้องเพื่อนฝูงของเราเนี่ยไม่ได้เป็นข้อห้ามตามหลักศาสนา แต่การที่ ศาสนาห้ามก็คือเรื่องของพิธี อย่างในลักษณะของการเผาศพ การเผาศพอย่างเงี้ยใช่ไหม เราไปร่วมในพิธีสวดศพเราก็ไปนั่งร่วม ฟังพระสวดได้พระสวดอะไรเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับในเรื่องของความศรัทธาเราฟังได้ ไปในฐานะที่ว่ามนุษยสัมพันธ์นะเป็น ปฏิสัมพันธ์กันระหว่างพี่น้องที่เป็นต่างศาสนิก ศาสนาไม่ได้ห้ามในเรื่องนี้เพราะนั้นเนี่ยการที่เราไปร่วมงานศพเนี่ยเราก็ไปเพื่อให้เกียรติแก่เจ้าภาพเขาไปนั่งร่วมพิธีร่วมฟังสวดได้งานสวดศพสามคืนเจ็ดคืนอะไรเราก็แล้วแต่เราเราไปได้แต่ถ้าเป็นในลักษณะของการเผาศพ ไปร่วมงานวันเผาศพก็ได้เพราะวันเผาศพนี้เขาจะมีการสวดก่อนเราก็ไปร่วมให้เกียรติเขาไปร่วมในลักษณะของ เป็นเพื่อนฝูงกันเป็นคนที่อยู่ร่วมในสังคมเดียวกันเป็นร่วมในเรื่องของน้ำจิตน้ำใจอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาแต่เราไม่ไม่ไม่ต้องขึ้นไป ในขณะที่เขา เป็นลักษณะของการเผาศพ เพราะอิสลามเราเนี่ยบอกไว้ว่าเวลาที่มีคนเสียชีวิตเนี่ย ให้เราเนี่ยทำกับมยัตหรือว่าทำกับศพเนี่ยอย่างนุ่มนวลแล้วก็อย่างเบามือที่สุด ไม่ให้ทำรุนแรงกับมยัตของผู้ที่เสียชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเราจะไปร่วมในการเผาศพเนี่ย คือเราก็พยายามที่จะคือเขาก็รู้นะเดี๋ยวนี้เขาก็รู้นะเราก็เวลาเขาเชิญขึ้นเมรุไปเผาไปวางดอกไม้จงดอกไม้จันทร์เราก็ เรียนกับเจ้าภาพผมมุสลิมนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่ในเรื่องของการช่วยซองในเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องทรัพย์สินเงินทองไม่มีปัญหาเราช่วยได้ในฐานะที่เป็นคนที่อยู่ร่วมสังคมเดียวกัน เนี่ยอันนี้ก็เป็น รายละเอียดที่ว่าเราสามารถทำอะไรได้แค่ไหนในเรื่องงานอื่นก็เหมือนกันในเรื่องไปงานแต่งงานใช่ไหมไปงานวันเกิดงานขึ้นบ้านใหม่ก็ไปช่วยซองเขาช่วยเงินอะไรเขาเล็กน้อยไม่มีปัญหาเราช่วยได้ในฐานะที่ว่าเราเป็นเพื่อนกันเราอยู่ในสังคมเดียวกันเป็นเพื่อนร่วมชาติเป็นคนที่เป็นคนไทยด้วยกันใช่ไหมมีความสนิทสนมมีเป็นเรื่องของผู้ร่วมงานผู้ใต้บังคับบัญชาหรือว่าผู้บังคับบัญชาอะไรอันนี้ศาสนาอนุมัตินะครับ
เป็นไงครับสำหรับสภาบาแลวันนี้ ก็ได้ความรู้ไปพอสมควรกันทีเดียวเลย นะครับผมยังไง ก็กดไลค์กดติดตาม ช่อง มุสลิมไทย by บังกุ๊กนะครับผมเราจะมีคลิปดีๆมีสาระความรู้ดีๆแบบคุยกันแบบง่ายๆให้ ให้ติดตามกันต่อไปครับผม